รวมไทยสร้างชาติประกาศร่วมรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทย วันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม หกสิบหก พรรครวมไทยสร้างชาติประกาศร่วมรัฐบาลเพื่อไทยโดยนายอัครเดชวงษ์พิทักษ์โรจน์ โฆษกพรรครวมไทยสร้างชาติให้สัมภาษณ์ตอบคำถามผู้สื่อข่าวกรณีข่าวการเจรจาร่วมรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทย ล่าสุดเมื่อเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีนายอัครเดชวงษ์พิทักษ์โรจน์โฆษกพรรครวมไทยสร้างชาติเปิดเผยว่า หลังจากได้มีการหารือกันพรรครวมไทยสร้างชาติตัดสินใจเข้าร่วมรัฐบาลที่มีพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำทั้งนี้พรรคเน้นจุดยืนไม่ร่วมงานกับพรรคที่มีนโยบายแก้ไขหมู่ หนึ่งร้อยสิบสอง ซึ่งพรรคเพื่อไทยได้ยืนยันว่า ไม่มีพรรคการเมืองดังกล่าวร่วมรัฐบาลด้วยนอกจากนี้นายอัครเดชยังปฏิเสธกระแสข่าวว่ามีการเจรจาขอกระทรวงพลังงานและกระทรวงอื่น โดยยืนยันว่าไม่ได้มีการเจรจาต่อรองกระทรวงใดๆทั้งสิ้นวันนี้เป็นเพียงพูดคุยในหลักการเท่านั้น ซึ่งนายอัครเดชยืนยันอีกว่าในเรื่องของโควต้ารัฐมนตรีไม่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องนายทุนเพราะพรรคขับเคลื่อนด้วยคณะกรรมการบริหารพรรคและสสของพรรค ฉะนั้นข่าวลือที่มีอยู่ในวันนี้หลายกระแสตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงช่วงเย็นจึงเป็นเหตุผลสำคัญที่หัวหน้า ระโรคและเลขาธิการพรรคได้มอบหมายให้ตนในฐานะโฆษกพรรคมาชี้แจงให้สื่อมวลชนได้รับทราบ ยืนยันว่าพร้อมโหวตให้แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากเพื่อไทยไม่ว่าจะเสนอชื่อใคร ก่อนหน้านี้นายภูมิธรรมเวชยชัยรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเปิดเผยว่าวอทีมเจรจาพรรคเพื่อไทย ประกอบด้วยนายแพทย์ชลน่านสีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนายประเสริฐจันทรรวงทองเลขาธิการพรรคและตน ได้หารือร่วมกับแกนนำพรรคร่วมไทยสร้างชาติประกอบด้วยนายพีรพันธ์สาลีรัตน์วิภาค หัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาตินายเอกนัฏพร้อมพันธ์เลขาธิการพรรค อย่างเป็นทางการเพื่อเดินหน้าจัดตั้งรัฐบาลเพราะทั้งสองฝ่ายเห็นร่วมกันว่าประเทศมีวิกฤตจะต้องจับมือ อาการเป็นรัฐบาลสลายความขัดแย้งที่มีอยู่ให้หมดไป โดยการพูดคุยเป็นไปด้วยดีพรรครวมไทยสร้างชาติเข้าใจจุดมุ่งหมายในการตั้งรัฐบาลครั้งนี้เพื่อแก้วิกฤต ติที่มีอยู่อย่างไรก็ตามหลังจากนี้ทางพรรคเพื่อไทยเตรียมแถลงร่วมกับทุกพรรคที่จะมาร่วมรัฐบาลอย่าง เป็นทางการอีกครั้งก่อนโหวตนายกรัฐมนตรีวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม ทำให้ขณะนี้พรรคเพื่อไทยสามารถรวมเสียงพรรคการเมืองที่สนับสนุนแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยได้แล้ว สามร้อยสิบสี่ เสียงและยืนยันว่าการหารือวันนี้ยังไม่ได้พูดคุยหรือตกลงเรื่องตำแหน่งรัฐมนตรีแต่อย่างใด ทุกอย่างจะชัดเจนขึ้นหลังโหวตนายกรัฐมนตรีเรียบร้อยแล้ว